โอเคนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรัน iOS เวอร์ชัน650 นั่นเองนะครับจะเป็นตัวรันนินจานั่นเองนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลงแบบละเอียดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงในส่วนของ DNS นะครับผมลง Clerk แล้วก็ลง eSign นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือการลงตัวรันนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมจะสอนลงแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ตามไม่ทันก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับผมกรอคลิปกลับไปดูใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมลงในส่วนของ DNS Profile กันก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของการลง DNS Profile นะครับก็ลิงก์ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ลิงก์แรกนะครับที่มันเขียนว่า DNS นั่นเองนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับก็จะเจอคำว่า install DNS profile นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะให้ท่านผู้ชมนะครับผมโหลดอันที่2นะเขียนว่าอันนี้นะนี่นะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ continue นะครับผมแล้วก็กดไปที่ allow นะครับหรืออนุญาตนั่นเองนะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting การตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมกดไปที่ general นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับจะเจอ VPN ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับผม download profile นะครับ next DNS ตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ install มุมขวาบนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ password หน้าจอของเรานั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็กดไปที่ install มุมขวาบนเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ install อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับในส่วนของ DNS Profile เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับก็ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการติดตั้ง eSign นะครับผมแล้วก็ Clerk นั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ 2 ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับผมก็ไปติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก่อนได้เลยนะครับผมที่เขียนว่า download eSign Clerk นะครับผมตรงนี้นะให้ท่านผู้ชมนะครับกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับแล้วก็กด save นะครับผมแล้วก็กด save ไฟล์นะครับก็ส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมต้องจำให้ได้นะว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่on my iPhone ละกันนะครับผมแล้วก็กดเซฟไฟล์ไปได้เลยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดในส่วนของ eSign Clerk เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับก็จะเจอ eSign ตัวนี้นะครับผมเป็นแอปสีฟ้าๆแบบนี้นะครับก็จะมีแบบหลายแอปเลยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองเลือกโหลดดูสักอันนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองโหลดอันที่2ดูแล้วกันนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็กดอนุญาตได้เลยนะครับแล้วก็กด install นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็นะครับให้แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมหาอันที่มันดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดอันอื่นนะครับผม นี่นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแล้วมันขึ้นเป็นแบบนี้นะเป็นแอปสีขาวๆแบบนี้แล้วก็ขึ้นก้อนเมฆนะครับ ให้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปโหลดอันอื่นนะครับท่านผู้ชมโหลดอันที่มันติดตั้งได้นะครับ นี่นะผมอันนี้ผมโหลดอันที่ 2 มานะครับ ก็คือสามารถติดตั้งได้ตามปกตินะครับ แต่ยังเข้าแอปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็กดไปที่ General นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมากดไปที่ VPN นะครับ ก็จะเจอแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่เชื่อถือนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็กดเชื่อถือได้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ลองเข้าแอปดูนะครับว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเข้าครั้งแรกนะครับ มันจะหลุดนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนี่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าได้นะครับผม นี่นะครับก็กดไปที่ agree มุมขวาบนแล้วก็ agree อีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของการลง import Kirk นั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุด 3 จุดด้านบนนะครับผมแล้วก็กดไปที่ import นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไป import eSign Kirk ที่ผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ import เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดไปที่ unzip นั่นเองนะครับผม มันก็จะขึ้นไฟล์ 10 ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไป import Kirk นะครับที่มันชื่อตรงกับ eSign นั่นเองนะครับ อย่าง eSign ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อย่าง eSign ของผมนะมันชื่อว่า Henna อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมนี่นะ ก็ให้ท่านผู้ชมไป import Kirk นะครับที่มันเป็นชื่อเดียวกันก็คือตัวนี้นะครับผม นี่กด import ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ import Kirkficate นะครับผมปุ๊บนี่นะมันก็เขียนว่า import successfully นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของการลง eSign ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาก็คือการไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวรัน iOS นั่นเองครับ เป็นตัวรัน Delta เวอร์ชัน650 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับลิงก์ตัวรันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปได้เลยนะครับพอเข้ามานะครับมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันก็จะขึ้นให้เซฟข้างล่างนะครับก็กดเซฟไปนะครับแล้วก็กดเซฟไฟล์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับรอมันติดตั้งจนเสร็จนั่นเองนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Open in นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Save File นะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ท่านผู้ชมต้องจำให้ได้เหมือนเดิมนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone เหมือนเดิมนะครับก็กดเซฟไฟล์ไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เซฟไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่แอปเดิมนะครับก็คือแอป eSign นั่นเองนะครับแล้วก็กดไปที่จุด 3 จุดมุมขวาบน แล้วก็กด import ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราเซฟไปเมื่อกี้ก็คือ on my iPhone นะก็คือตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะเป็นตัวรันตัวนี้นะครับก็กด import ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ import นะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ในตอนนี้นะครับผมก็ import เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มันเป็นไฟล์ zip นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดไปที่ unzip นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นไฟล์ payload มาตรงนี้นะครับผมเป็นไฟล์2ไฟล์นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ roblox.app นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไปที่ signature นะครับผม ด้านบนตรงนี้นะกดไปนะครับผมโอเคนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดติ๊กอันนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่ select certificate นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็กดติ๊กอันนี้นะครับแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับ more setting นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับให้ท่านผู้ชมปิดอันบนนะครับผมแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับผมนี่นะเปิดตามผมได้เลยนะครับหลังจากที่กดเปิดตามผมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับที่เขียนว่า signature นั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผมให้ครบ 100% นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครบ 100% แล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่ install ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ออกจากแอปมาได้เลยนะครับแล้วก็รอนะครับผมรอมันติดตั้งจนเสร็จนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผมติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว Delta Version Test นั่นเองนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับก็คือสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมแต่แค่เป็นเวอร์ชัน test นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเข้าแอปให้ดูนะครับว่ามันสามารถเข้าได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ในส่วนของ password ก่อนละกันนะครับผมโอเคนะครับในตอนนี้นะครับผมก็ login เสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้า map ให้ดูนะครับว่าในส่วนของหน้าต่างตัวรันเนี่ยนะครับมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมอันนี้นะครับท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับผมก็กลับเข้ามาในส่วนของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าหน้าต่างตัวรันนะครับก็ขึ้นตามปกตินั่นเองนะครับก็หมายความว่าเราเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ค่อนข้างยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ